ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะ มาพบกับครูอัมนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามในช่อง Art Room Channel ของครูอัมด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ ที่ครูจะพานักเรียนไปทำนะคะ เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับทัศนธาตุนั่นเองนะคะ ซึ่งทัศนธาตุเนี่ยนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นหู หรืออาจจะยังไม่เคยได้ยินนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนเริ่มทำกิจกรรมนะคะ เราไปทำความรู้จักกับทัศนธาตุกันก่อนเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ความหมายของทัศนธาตุนะคะ ทัศนธาตุคือองค์ประกอบศิลป์หรือส่วนประกอบต่างๆที่สำคัญในงานศิลปะหรืองานทัศนศิลป์ค่ะ ทัศนธาตุนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นเจ็ดอย่างค่ะ หนึ่ง จุด สอง เส้น สาม รูปร่าง สี่ รูปทรง ห้า น้ำหนักแสงเงา หก พื้นผิว และ เจ็ด พื้นที่ว่างค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ได้เลือกทัศนธาตุมาสองอย่าง ให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ นั่นก็คือเส้นและก็รูปร่างค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าเส้นแต่ละเส้นให้ความรู้สึกเราอย่างไรบ้าง ครูจะมายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หนึ่ง เส้นตรงแนวตั้ง ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เช่นเสาไฟฟ้าที่ตั้งตรง ให้ความรู้สึกมั่นคงและแข็งแรงค่ะ สอง เส้นตรงแนวนอน ให้ความรู้สึกราบเรียบ กว้างขวาง สงบ เช่นเราจะเห็นจากเส้นกั้นระหว่างขอบฟ้ากับขอบน้ำค่ะ สาม เส้นเฉียง ให้ความรู้สึกเอนเอียง ไม่มั่นคง เหมือนจะล้ม เช่นเสาเอียงที่กำลังล้มค่ะ สี่ เส้นหยัก พอเรามองแล้วเราจะนึกถึงหนามแหลมๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเส้นหยักจะให้ความรู้สึกน่ากลัวและอันตรายค่ะ ห้า เส้นโค้ง ให้ความรู้สึกลื่นไหลและนุ่มนวลค่ะ หก เส้นประ ให้ความรู้สึกไม่สมบูรณ์ ขาดขาดหายหาย ไม่ต่อเนื่องกันค่ะ และ เจ็ด เส้นขด ให้ความรู้สึกมึนๆ เคลื่อนไหว ไม่สิ้นสุด หมุนวนค่ะ
ซึ่งเส้นนั้นก็จะมีลักษณะเป็นหนึ่งมิตินะคะ ส่วนรูปร่างก็คือการนำเส้นต่างๆมาต่อกัน จนเกิดเป็นรูปร่างสองมิติที่มีด้านกว้างและด้านยาวนั่นเองค่ะ
หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้ไปรู้จักเกี่ยวกับทัศนธาตุมาแล้วนะคะ มาถึงงานของเราวันนี้นะคะ งานวันนี้นะคะครูจะเลือกทัศนธาตุมาสองอย่างก็คือเส้นแล้วก็รูปร่างนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยฝึกจินตนาการนะคะ ฝึกความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิไปพร้อมๆกับครู ด้วยการทำงานชิ้นนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยตีกรอบอ่าขีดเป็นเก้าช่องแบบนี้นะคะ แล้วให้นักเรียนเนี่ยฝึกจินตนาการของตัวเอง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง คิดดูซิว่าจะออกแบบลายเส้นแต่ละช่องยังไงให้ไม่ซ้ำกันนะคะ ความยากของเราก็คือเราจะทำยังไงนะให้เส้นมันไม่เหมือนกัน แล้วก็สวยงามออกมาแบบนี้นะคะ วิธีการทำนะคะ ครูขอเน้นนิดนึงเนาะ หลังจากที่ครูได้สอนนักเรียนไปหลายครั้งละ แล้วก็เห็นผลงานของนักเรียนหลายคนที่ออกมาแล้วมันอาจจะไม่สวยเท่าเพื่อนนะคะ วิธีการที่จะทำให้สวยแล้วก็งานออกมาถูกต้องนะคะ ก็คือการวาดให้มันชนกัน การขีดเส้นให้มันต่อกันนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะขึ้นรูปให้แบบนี้ ขึ้นวิดีโอให้แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ เราจะค่อยๆล่างไปทีละเส้น แต่เส้นทุกเส้นมันจะต้องต่อกัน ชิดกัน ชนกัน หรือว่าติดกันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ มาถึงเวลาที่นักเรียนจะได้ไปดูตัวอย่างที่ครูทำไว้ให้นักเรียนเผื่อว่านักเรียนจะนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของตัวเองนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะทำงานน่ารักน่ารักทำงานสวยๆมาส่งครูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนมาถึงวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ที่เราจะต้องเตรียมเนาะหนึ่งเลยก็คือดินสอนะคะ ให้พยายามเป็นดินสอ เอช บี จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเส้นมันอ่อนนะคะ สองก็คือหมึกซึมนะคะ ถ้านักเรียนไม่มีหมึกซึมเนี่ย เราก็ใช้สีดำแทนได้นะคะ ซึ่งตัวหมึกซึมเนี่ยครูจะนำมาทำเป็นลายเส้นนะคะ แล้วพอมันลงลายเส้นเนี่ยมันก็จะชัดแล้วก็สวยนะคะ สวยมากกว่าดินสอเนาะ ก็เลยเลือกใช้หมึกซึมนะคะ หรือใครมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นที่มันเป็นหมึกนะ อย่างครู ครูก็มีปากกาเคมี นักเรียนก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาถึงขั้นตอนแรกเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัด อ๋อ ครูลืมแนะนำอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่ง ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดเนี่ย ขีดช่องให้ได้เก้าช่อง ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ให้ได้เก้าช่องทั้งหมดเก้าช่องเนาะ ก็จะเป็นแถวละสาม คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะคะ แล้วแต่ว่านักเรียนจะขีดเป็นขนาดเท่าไหร่เลยนะคะ อ่า เรามาลงมือกันเลยเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่องสี่เหลี่ยมเก้าช่องของเรานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเวลานะคะ ถึงเวลาให้นักเรียนแสดง ความคิดสร้างสรรค์ แสดงจินตนาการในการเลือกเส้นมาวาดในนี้ วาดยังไงให้ไม่ซ้ำกันนะคะ เดี๋ยวครูก็จะทำคลิปตัวอย่างในการเลือกเส้นทั้งเก้าเส้นให้นักเรียนดูนะคะ ส่วนนักเรียนอยากใช้เส้นแบบไหนก็เอาตามจินตนาการของนักเรียนเลยค่ะ ไปลุยกันเลยค่ะ